สวัสดีครับสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับ ดูดวงรายวันกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับ เนาะแล้วก็นะครับ ที่สำคัญนะ เรามาเช็คเสียงกันก่อน ดวงรายวันนะครับนะผมจะดูดวง ให้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมจะดูดวงให้ทุกคนฟรี ในช่วงถ่ายทอดสดอย่างนี้นะครับ ที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ ใครที่ดูในเฟซใน YouTube นะครับ คุณสามารถกดเข้าไป นะที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิต พยากรณ์ได้เลยนะครับ
ทุกท่านนะครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับได้เลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวนะฮะขออนุญาต ในการแชร์กันหน่อยเนาะ นะครับ วิดีโอนี้จะอยู่ได้ถึง1ชั่วโมงนะครับนะอันนี้พูดถึงในเพจ นะครับแต่ว่าใน YouTube เนี่ยนะครับจะอยู่ไปตลอดเลยนะครับ ดวงรายวันของวันที่ 16ใครอยากรู้บ้างว่ามีโชคลาภอะไรไหมนะที่เราดูดวงเนี่ยก็คือเรารอ นะครับเรารอทุกท่านที่จะเข้ามาถามดวงช่วงท้ายรายการนะครับ นะถามดวงช่วงท้ายรายการนะครับอ๋อผมอยากแนะนำนะครับวิธีเสริมดวงรายวันนะครับ โดยเฉพาะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันที่16ใช่ไหม ตรงกับวันพุธใช่ไหมนะครับ พอเป็นวันที่16เนี่ยนะครับหลายคนก็นะโฟกัสในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าหากว่าคุณอยากมีโชคลาภ นะครับติดตาม สิ่งที่อาจารย์พูด นะในดวงของแต่ละวัน วันนี้ในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์จะให้เคล็ดลับไปหมดเลย ว่าคุณเนี่ย จะเสริมดวงได้อย่างไร นะครับ ว่าคุณจะเสริมดวงได้อย่างไรในวันเกิดของคุณในวันที่คุณเกิดนะครับ โอเคงั้นนะฮะ นี่คือการรอนะใครที่มาแล้วนะครับอย่าเพิ่งถามดวงนะเดี๋ยวอาจารย์เปิดถามช่วงท้าย นะครับส่วนคนที่ดูอยู่ใน YouTube นะแตะลิงก์นะแตะลิงก์ที่อยู่ตรงคำอธิบายนะครับและคุณเข้ามานะครับแอด เขาเรียกว่าอะไรนะกดเป็นสมาชิกกับหน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์เอาไว้นะครับ ส่วนคนที่ดูใน YouTube เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีเสียงเรียกร้องให้ไลฟ์ใน YouTube มากน้อยแค่ไหนนะ ก็จะได้ไปไลฟ์ใน YouTube กันบ้างนะครับโอเคนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกัน นะครับ ดวงประจำวันที่16นะฮะซึ่งเป็นวันพุธนะ16เดือน อะไรนะ มีนาคม 2565 นะครับ เขาบอกว่า ในช่วงนี้ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสาร การเจรจานะครับ การค้าขาย นะ เราจะเริ่มดูดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะครับ กันในตอนนี้เลย เราเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม นะครับ คนวันอาทิตย์ใบแรกนะครับก็พูดถึงเรื่องของการงานของคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับได้ไพ่ใบนี้ นะครับการงานนั้น9ถ้วยหมายถึงอะไร ช่วงนี้นะฮะงานใน happy เลยนะ ครับงานใน happy เลยเป็นคนใจป้ำทุ่มเท นะครับรักลูกน้องนะครับถือว่าดีเลยนะช่วงนี้แต่ก็อย่าใช้จ่ายจนฟุ่มเฟือยเก็บไปบ้างก็จะดีนะครับ เห็นไหมนะครับเพราะว่าอะไรธุรกิจนะฮะ มีการวางแผนมีการลงทุนนะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับดูนิดนึงคุณอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนในช่วงนี้เนาะแต่ถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับแต่ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีๆด้วยนะฮะ สุขภาพครับ เป็นยังไงล่ะในช่วงนี้ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า10เขาเรียกว่าอะไรนะ10ไม้เท้านะฮะก็ต้องบอกว่าสุขภาพ ให้ระวังเรื่องข้อเรื่องขาเข่า นะครับโดยเฉพาะตรงข้อต่อตรงบ่าแล้วก็ตรงขาตรงเข่าเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าทำงานเยอะ มาต่อครับในเรื่องของคนโสดครับเชื่อว่าช่วงนี้ นะก็เป็นคนมีเสน่ห์ นะครับความมีเสน่ห์ของคุณอาจจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามา พอสมควรนะครับ และที่สำคัญ คนโสดคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะ เหนื่อยอกเหนื่อยใจนะฮะไม่รู้อะไรนักหนากับปัญหาครอบครัว นะครับจุกจุกจิกจิกเข้ามาพอสมควรบางครั้ง แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแบ่งให้ใครรับรู้มักจะเก็บคนเดียวระวังเครียดด้วยนะ แต่ว่าคนวันอาทิตย์นะครับ อยากจะเสริมดวงหรืออยากจะมีโชคลาภนะครับ ให้สวดคาถาอวิสุทนุสานุสติอะ พระอาทิตย์เทวานามามิหังนะ6จบ แล้วตอนสวดเนี่ยนะครับ ตอนสวดเนี่ย ถ้ามีโอกาสไปปิดทองพระในวัดได้จะยิ่งดีและตอนสวดเนี่ยนะครับ ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ อธิษฐานถึงพระอาทิตย์ขอโชคขอลาภได้นะครับ คนวันอาทิตย์นั้นเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีไปปิดทองพระ หา กับข้าวที่เป็นกะทิแกงกะทินะครับเอาไปใส่บาตรนะ แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ลองไปทำดูถ้ามีโชคลาภก็มาบอกกันบ้างนะครับโอเค ต่อครับท่านที่เกิดในวัน จันทร์ นะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวนะ มาดูในเรื่องของงานนะครับ <coughs> โอเค ครับงานช่วงนี้เป็นยังไงก็บอกว่าช่วงนี้งานค่อนข้างจะ คุณเป็นคนที่สู้งานนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไม่ยอมท้อถอยกับอะไรง่ายๆถึงงานมันจะหนักเหนื่อยหน่อยแต่ก็ คุณก็ไม่ท้อถอยนะครับ นี่นะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยรางวัลของคนสู้ก็คือความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยนะครับเพราะนั้นแล้วโชคลาภของคุณมักจะได้จากหยาดเหงื่อแรงกายของตัวคุณเองนะครับ สุขภาพครับดูนิดนึงเนาะให้ ไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะครับบริจาคเงินทำบุญให้วัดนะก็จะดี นะครับอาจจะมีสุขภาพที่ดีหรือว่ามีโชคลาภจาก เรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับ มาดูในเรื่องของความรักครับคนโสดครับช่วงนี้ นะครับคนโสดแหมสันโดษเหลือเกินนะพ่อคุณนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยนะฮะ ว่างๆนะเหงาๆนะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ต้องช่วงนี้ต้องเป็นคนที่เปิดใจรับฟังนิดนึงเพราะคุณเป็นคนที่ นะครับ นอกจากจะปิดใจแล้วยังมีความคิดเห็นที่ ค่อนข้างจะเป็น ในปัจเจกบุคคลมากๆเลยบางครั้งคุณก็เอาแต่ความคิดของตัวเองเลยลำบากนิดนึงนะครับเหนื่อยมากกับคนวันจันทร์เนาะ คนวันจันทร์ครับนะสวดคาถาอิระชาคตะระสาพระจันทร์สเทวานมามิหัง15จบเช้าเย็นนะครับ จริงๆบทที่ผมให้สวดเนี่ยนะครับ อยากให้สวดทุกๆวัน ทุกคน นะครับแล้วก็จะฟื้นดวงชะตาได้เอง นะครับ ที่สำคัญถ้าอยากมีโชคลาภ เขาบอกว่าให้ไปทำบุญทางน้ำ นะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาวัดใกล้ๆน้ำนะครับให้ไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานบ้าง จะโชคดีครับ โอเคมาดูกันต่อครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับเกณฑ์ชะตาของคุณเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ดูเบื่อเบื่อกับงานเนาะ นะครับเข้ามาทีไรก็มักจะมีปัญหาอึดอัดนะไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของงาน นะครับ แต่การเงินก็ยังไม่ขาดเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนขยัน นะฮะถึงแม้จะเบื่อเบื่อแต่มันก็ยังได้เงิน นะครับก็เลยมี งานก็ถือว่า ผลงานออกมาดีนะครับแต่คุณเหนื่อยมากเลยเพราะคุณเป็นคนที่ คือเบื่อแล้วอะไรเงี้ยนะฮะมันจุกจิก สุขภาพระวังเรื่องโรคกระเพาะอาหารครับดูแลในเรื่องโรคกระเพาะอาหารด้วย นะครับกินเผ็ดมากเกินไปไหมนะครับอันนี้ต้องระวัง ส่วนในเรื่องของคนโสดเชื่อว่าช่วงนี้คุณกำลังจะได้เจอคนที่เขารักคุณหรือว่าคนที่ มี พลังงานนะฮะที่สมดุลกับคุณในเรื่องของคู่นะครับ คนที่มีครอบครัวแล้วตอนนี้ปัญหาทุกอย่างที่คุณเจออยู่กำลังคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับเพราะนั้นแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะกับเรื่องของ แต่ว่าให้ไปทำบุญซะก่อนไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ไปถวายสังฆทานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะอย่าลืมนะครับในสังฆทานต้องมีมีดโกนกรรไกรนะครับ สะดึงเข็มเย็บผ้าอะไรเงี้ยนะฮะจะดีมากๆเลยนะครับที่กรองน้ำด้วยก็จะดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับคุณควรสวดคาถาประจำวันอังคารก็คือ ติหังจะโตโรทินังนะพระอังคารสเทวานมามิหัง ติหังจะโตโรทินังพระอังคารสเทวานมามิหัง สวด8จบนะครับ อยากมีโชคลาภเขาบอกว่าให้ไปขอกับเทพแห่งสงครามเช่นพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระพิฆเนศขันธกุมารอย่างเงี้ยก็ไปขอได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะดูซิว่าใครจะมีโชคลาภเนี่ย ท่านที่เกิดในวันพุธครับมาดูครับอันนี้คือเจ้าของวันเลย วันพุธในช่วงนี้ โอ้รู้สึกว่าคุณจะชิลมากในเรื่องของงานคุณนะครับ ค่อนข้างจะชิลๆบางทีก็แหมเบื่ออยากจะออกงานแล้วนะครับงานมันรัดตัวแล้วเกินนะอยากจะแบบไปสบายๆ อาร์ตบ้างนะฮะ แต่ว่ารายจ่ายนะครับมันก็รออยู่เนาะ นะครับคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบางครั้ง สนุกสนานเกินไปจนงานได้มันก็ไม่เหลือก็มีนะครับ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับในเรื่องสุขภาพช่วงนี้ นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของข้อขาเข่าการตกการกระแทกกระดูกหักกระดูกแตก นะครับอย่าลืมไปทำบุญ นะครับ ระวังในเรื่องของ ความรักครับช่วงนี้เขาบอกว่าความรักนั้น คนโสดคุณกำลังมีคนที่เขาเรียกว่าคุณกำลังจะสร้างชีวิตให้มั่นคงอยากมีใครสักคนที่เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้นนะดวงชะตา ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังมือที่3นะครับ มือที่3ที่จะมาทางฝั่งคุณที่ทำให้ครอบครัวนั้นวุ่นวายนะครับเข้ามาแทรกแหมแต่เวลาไม่มีก็ไม่มีเวลามีเข้ามาก็พร้อมกันอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจะทำให้เกิดปัญหาตามมาทีหลัง งั้นคนวันพุธนะครับถ้าเป็นกลางวันให้สวดบท นะครับ ปิสัมละโลปุสัตพุทธปิพระพุทธเทวานมามิหังนะครับ ปิสัมละโลปุสัตพุทธปินะฮะพระพุทธเทวานมามิหัง อันนี้สวด17จบนะครับ ถ้าเป็นพุธกลางคืน ถ้าเป็นพุธกลางคืนนะครับก็คือใช้บทคะพุทธปันธุธรรมวะคะพระราหูสเทวานมามิหังนะครับ นะอันนี้สวด12จบนะครับ ทำบุญนะก็พวกอะไรผักเสี้ยนดองผักดองนะครับหรือยานะพวกสังฆทานยา ยาหอมยาดมยาลมยาอมยาหม่องนะครับอะไรประมาณนี้ ก็รีบเอาไปทานะครับก็จะทำให้พอถวายไปแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่ติดหนี้ติดสินก็จะดีขึ้น นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญ นะคนวันพุธกลางคืนนะ หรือว่านะครับเป็นคนวันพุธกลางคืนเนี่ยถ้าไปทำบุญที่วัดปางนาคพระปางนาคปก จะดีมาก นะครับจะดีมาก จะมีโชคมีลาภ ส่วนพุธกลางวันนะครับ ถ้ามีโอกาสไปทำบุญกับพระปางห้ามสมุทร นะฮะอันนี้จะมีโชคลาภจากพระปางห้ามสมุทรนะครับอ้าวลองดูนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะฮะ โอ้ต้องบอกว่าช่วงนี้การงานค่อนข้างจะกดดันพอสมควรนะครับบางครั้งมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ปรับตัวมีเรื่องอะไรให้แก้ไขอยู่เยอะแยะมากมายเลย นะครับการเงินครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้ อึดอัดพอสมควรเพราะการเงินต้องรับหน้าจ่ายหลังนะครับ แหมบางทีก็ต้องรับผิดชอบบางทีก็ไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ นะครับ มาดูในเรื่องของความรักไม่ใช่สิสุขภาพก่อนนะครับ สุขภาพต้องระวังนะครับในเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับหรือต่อมทั้งหลายนะครับให้ทานวิตามินซีพักผ่อนให้เพียงพอครับคนพฤหัสนะครับ มาดูในเรื่องของ มาดูในเรื่องของอะไรนะ ความรักช่วงนี้นะต้องบอกว่ากำลังหอมหวานนะครับแหมกำลังมีคนเข้ามาในชีวิตเลยช่วงนี้เนาะถือว่าดีมากๆนะครับ นะรักใหม่ๆที่เกิดขึ้นถือว่าดี นะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็อย่าไปรำลึกถึงอดีตมากเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับอดีตมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปบ้างนะครับ อะไรดีๆก็เก็บเอาไว้อะไรไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับหรือว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คนวันพฤหัสบดีคุณควรสวดคาถาประจำวันพฤหัสนะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระสัมสัมวิสัทเทพะ พระพฤหัสเทวานมามิหัง พระสัมสัมวิสัทเทพระ เทพะนะฮะ พระพฤหัสเทวานมามิหังนะฮะ สวดทั้งหมด19จบนะครับเช้าและเย็นนะฮะ ก็ให้ สมหวังนะครับในทุกๆเรื่องโอเค ต่อครับ อ้าวใครที่จะดูดวงมากันเลยฮะมากันเลยฮะ ดังนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสสวดมนต์ไหว้พระถวายสังฆทานหนังสือธรรมะนะครับ เติมน้ำมันตะเกียง ค่าน้ำค่าไฟวัดมูลที่ดวงตาจะดีมากๆครับผมโอเค ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันศุกร์ช่วงนี้กิจการงานของคุณมีแต่ happy นะครับมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคนวันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินครับโอ้โหอึดอัดนิดหน่อยเนาะ นะครับดาวโชคลาภเนี่ยค่อนข้างจะหายากถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่ได้จริงๆนะครับ ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเรื่องมดลูกนะครับปัญหาที่ เกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในนะครับส่วนเป็นผู้ชายก็ต้องระวังที่ พวกอัณฑะรังไข่แล้วก็ว่าไปนะครับอัณฑะอะไรพวกนั้นนะฮะ อ่ะ ในส่วนของความรักครับคนโสดครับโอ้นะคุณก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆนะครับปัญหาเดิมๆนะครับในเรื่องของความรักเอามาคิดเอามาเครียดอีกแล้วนะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง คนที่มีครอบครัวแล้วอาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้นะ คุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็สามารถเอาชนะมันได้อย่างสวยงามเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องราวตรงนี้ต้องใช้สติให้มากๆคนวันศุกร์นะครับคุณอยากจะรวยอยากจะมีโชคลาภให้สวด บท ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดอาวิสุทธ์อะไรนะ โสนะ วาโทโนอะมะมะวาวานะครับวาโทโนอะมะมะวาวานั่นคือคาถาของคนวันศุกร์ นะครับสวดแล้วจะได้ร่ำรวยสวดแล้วจะได้มีความสุขมีคนเข้ามา อุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ การเงินการทองก็จะได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ส่วน21จบนะ วาโทโนอะมะมะวาวา ที่สำคัญนะคนวันศุกร์ถ้าจะถวาย สังฆทานก็จะเป็นพวกผ้าห่มหมอนนะครับ หรือไม่ก็สบู่ นะฮะโลชั่นนะแต่ต้องกลิ่นไม่แรงนะครับ เอาไว้ทาผิวเวลาบางทีพระอยู่หน้าหนาวที่หนาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็อธิษฐานขอโชคลาภนะครับ โอเค เสริมโชคลาภให้นะคนวันศุกร์ มาดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ช่วงนี้เป็นอย่างไรดวงของคุณนะครับ นะกิจการงานก็ค่อนข้างจะแบบว่าบางทีเปิดเผย บ้างแต่อย่าหมดจนเกินไปนะครับเหลือว่าเป็นเคล็ดลับของตัวเองไว้บ้างเนาะ ในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินนั้นเขาบอกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ ได้มาก็หมดนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ที่สำคัญ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ อันนี้ต้องดูในเรื่องของ ระบบกล้ามเนื้อนะครับ ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ ในเรื่องอันนี้เรื่องความรักนะครับบางคนวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ นะครับ รักดีไหมแน่นอนก็ดีนะครับ เพราะว่า จากไพ่ใบนี้นะครับ คนโสดเนี่ยนะฮะ คนโสดเนี่ยเชื่อว่า ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหานะ แล้วเป็นคนดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจารย์บอกเลย ให้ระวังคำพูดและวาจา บางครั้งมีทะเลาะอะไรกันบ้างนะครับ ให้หมั่นทำบุญหาบรรพบุรุษบ้างนะครับ ก็จะได้บางคนแบบ ยังไม่แต่งงานยังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีปัญหาแต่ภายหลังก็ฝากเอาตรงนี้เอาไว้ด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงว่ามีใคร เข้ามาแล้วบ้างนะฮะ มีแค่2ผู้ชมนะครับ โอเคไม่เป็นไรเนาะ นิชาบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยครับผม ส้มมีโชคลาภไหมคะส้มแชร์เขียนคำว่าแชร์ให้อาจารย์ก่อนแล้วก็แชร์ให้อาจารย์ด้วยเนาะ โอ้อันนี้อยากดูให้จังเลยอ่ะเดี๋ยวหนูเขียนคำว่าแชร์ให้อาจารย์ก่อนนะเราตามด้วยคำถามอันนี้นะลูกนะ โบจะรักตลอดไปนะฮะ <coughs> แชร์แล้วค่ะพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะในคำถามนี้ต้องมาคำถามต้องมานะครับมาดูกันครับว่าพรุ่งนี้จะมีโชคไหมเนี่ยเขียนอย่างเงี้ยฮะแชร์แล้วค่ะเนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะโอเคมาดูครับ โชคดีจังเลยอ่ะนะครับถ้าวันนี้หนูทำบุญหรือพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำบุญ นะครับ เขาบอกโชคลาภอยู่ในบ้านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านนะครับไปขอเอานะ มีนามาแก้วสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ แชร์แล้วครับคิว25 ถึง 26ชาวเยอรมัน โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ชาวเยอรมัน ที่จอนนี่จริงจังไหมจะได้กลับมาคบกันอีกไหมอาจารย์เชื่อว่าจริงเขาจริงจังนะ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกด้วยนะโอ้เยี่ยมไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับมาร่วมทำบุญตู้พระไตรปิฎกนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับหลายคนบอกว่า นะครับอยากทำบุญนะครับอยากทำบุญได้ไหมนะครับ ก็บอกว่าได้นะครับมาร่วมทำบุญได้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าใครอยากจะดูดวงด้วยก็บอกมาด้วยนะฮะ1 ตุลาแชร์แล้วครับบรีมนะครับ ความรักมีแฟนแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะก็ นะครับถือว่าดีนะช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เขาเรียกอะไรนะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดหน่อยนะครับถือว่า ความคาดหวังกันเต็มเปี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะ แชร์แล้วค่ะแก้ว คืนก่อนหนู คืนก่อนหนูฝันเห็นพญานาคแล้วแม่ชียื่นแก้วพญานาคมาให้หนู หนูฝันดีไหมคะดีค่ะแต่ต้องไปทำบุญก่อนนะลูกนะครับ เราต้องไปทำบุญก่อนต้องไปทำบุญให้ อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะได้ช่วยเรื่องโชคลาภของเราได้ดีขึ้น โอเค อ่ะ วันนี้มีแค่นี้เนาะ เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ก็สนใจอยากดูดวงอาจารย์อย่างละเอียดมีค่าบูชาครูที่500นะครับวันนี้ลาไปแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ